นี่ครับออกตัวเกียร์หนึ่งมันจะกดลึกมากนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้อันนี้ลากเกียร์สองนะครับ รอบมันจะแบบว่าขึ้นเนินๆนะครับ แล้วเวลาเรากดมันจะใช้แบบว่า ลึกมาก นะ อ่าอันนี้เกียร์สี่ครับอันนี้ขับใช้งานนะครับ โอเคครับ ต้นกลางมันจะหายไปนะครับอันนี้รถมีรถเดิมๆครับมีท่อ ใบเดียวครับออกท้าย เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจูนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้อันนี้ก่อนจูนนะครับจะไม่ทำอะไรเลยนะครับรถเดิมๆ
เฮ้ยโอ้